อันไหน
แวะไปร้านก็ได้ ผ่านร้านเนาะก็แวะไปเอากระดาษก็ได้
กลับไปเอากระดาษก่อนได้ไหม
ได้
อะไรลองเหรอ
กระดาษรองมันต้องมีกระดาษรอง
อ๋อไม่มีที่นี่ไม่มีบอก
เพิ่นไม่มีไว้เดี๋ยวรออยู่นี่แหละเดี๋ยวไปรออยู่นี่
ลอง ร้านบอก
แล้วป้าทายแล้วนี่
นะเอากระดาษ
เดี๋ยวปัญหาต้องย้อนกลับมาทุกคน
ไปตัวไป นายขึ้นรถ
เอาละงานเข้า
ไปขึ้นรถตัว
มันต้องมีกระดาษรอง
บอกแม่ว่าไง
ไปบอกแม่เขาเลยใช่ไหม
บอกแม่เขาว่ามันต้องมีกระดาษรองเพราะว่า
ไอ้ร้านสูบก็มีใกล้ๆเลยจะไปเอา
ขึ้นรถไปนั่งกันเนี่ยครับ
อ๋อ
เอาโอเคจ้ะ
โอเคตามเพิ่นไปเลย
เอาไปถือมาเอง
มอไซค์ไปเอง
มันที่ไปเองเดี๋ยวสอบถามเดี๋ยว กระดาษ
ป้าเลือกอันไหนไว้เนี่ย
นี่ไง
นี่เหรอ
ไหนของอันไหนป้า
อ๋
ทีนี้
อ
ข้างใน
สูง โอ้สวยเนาะ
สูง
อยู่ทีวีสวยเลย โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าศาลอะไรป้า
บอกว่าศาลตายายแต่ให้อาจารย์บอกว่าให้เรียกเป็นสี่เสา ไม่ให้เรียกเสาเดียวเรียกสี่เสาก็เลย ข้างใน
อันไหนนู่นเหรอ
ตรงกลางตรงกลางตรง
สีแดงเหรอ
สีเลือดหมู
กลาง ตรงกลาง
อ๋อ
สวยสวยสวย
เขารู้สึกคือมันสวยเขารู้สึก
อันนี้ไงที่ท่าน
จัดเลย แล้วก็มีโต๊ะวางของไหว้ด้วย
เนาะ
อ๋ออันนี้จะเอาเฉพาะโต๊ะ
อ๋อนึกว่า
โต๊ะวางของไหว้แล้วก็ศาลด้วยข้างในอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้หนึ่ง
เอาสองอันบอก
ใช่
อันนี้เฉพาะโต๊ะใช่ไหมครับ
โต๊ะไหว้โต๊ะของไหว้ไง
อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่
แต่ระวังนะมีแตนด้วยนั่นน่ะแสดงว่าไม่ธรรมดาน่ะ
ฮะ
มีรังแตนด้วยนั่นน่ะ
โอ้ใน
โอ้
เอา
ขังหน้าดู มีข้างในเป็นเลข3ด้วย
ให้โชค ให้โชคให้โชค
ไหน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้
ข้างในเลข 3 นี่ไงเพิ่งเขียนไว้ข้างในอ่ะ
ไหน
เลขสาม
เอาตัวอื่นไม่มีเขียนนะ
เอา สามคือกันหมด
จะส่องใกล้ก็ฮะ
สามคือกันหมด
เอาแม่นบอกถามมากันหมดเลยเอาแล้วไปซะนะ
เออ
อันนี้สี่
อันนี้ก็สาม
อ๋อเขาเขียน mark เลขไว้
แต่ว่านะคะทุกคน
แต่ว่าเลขสามนี่ตรงกับที่ฝันอยู่เลย
แต่ว่ามีรังแตนมาแล้วนะคะพี่น้องระวังด้วยพี่น้องเรื่องนะ รังไตอยู่นะโอ้ไม่ธรรมดาเลยครั้งจะบาดเจ็บเอาไปหมดเด้อ
ใน ต้องปะทะกับแตนนะครับคลิปนี้
ไง
เอาในมางานนี้โดยเฉพาะนะครับ
โดยเฉพาะเลยนายเอ้ย
เดี๋ยวเราจะยก
บวมกว่าเดิมอีก
ปากเจอด้วยนี่
สารไปนะครับผม
ปลากระเจอบวมกว่าเดิมอีกมีห้างแตนพอ
ฮะยี่หมอไหนป่ะ
มีบันไดทางขึ้นเลย
อ๋อ
มันเป็น เขาเรียกว่านะต่อ อะไรนะต่อกลางวันอ่ะนะเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
เปิดแง่แง่บุกเนาะ
แต่ว่าอันนี้มันก็ต่อคือกันเนี่ย
ตอนว่า
แล้วก็พัก
โอ้มาเร็วมากนะครับลังเรา
แต่ว่าเขา
ให้เพื่อนเอาออกให้
เราต้องใช้กระดาษนะครับในการรอง
ตอนแรกกำลังตกใจว่าข้างในมีเลข3นี่ว่ามีตัวอื่นไม่มีตัวอื่นไม่มี
นี่นะครับเป็นร้านศาลพระภูมินะครับธาตุศาลพระภูมินะครับอยู่
แล้วมาเป็นตัว
ข้างธกสนะครับ
มันเป็นกระดาษ
ทวงการค้า
ลองไหมมันก็แจ้ง
อยู่อำเภอบ้านม่วงนะครับอำเภอบ้านม่วง
เก้าเลย
ทำไมเมื่อก่อนมีกระเป๋าภาพด้วยเหร
ไว้ให้ติ๊บนี่
ได้ตีเผาเหรอ
ภาษา
ไว้ให้ติ๊บเขา
ของแอนของแอน
ของแอนของพี่แอน ไอ้ก็จะเรื่องกุฏิน้ำมันท่านด้วยเลยแม่นจะบอก
แอน
ของห้ามันบ่เนี่ย
แอน
ตัว
เดี๋ยวเราจะไปยก
ทางไหนค่ะอัน มันมีจะมีสองอันค่ะมีโต๊ะหนึ่งแล้วก็นี่หนึ่ง เอาโต๊ะค่ะแม่นค่ะ
อ๋อเฉพาะโต๊ะ โอ้
โต๊ะเบอร์10
วางของเฮา
ฮะ
เอาโทรศัพท์
ของเพื่อนของเพื่อน
ข้ามว้าว
เออมีใครโทรมา
เฮ้ยนายส้มตำสีชมพู
ฮะ
นี่ชื่อร้านอ่ะ ร้านแหววจัง
ผมจำบ่เพชรใช่ปะ
เฮ้ยต้องมาลองนะเนี่ยพี่เน่ง
เป็นตะวันเลย
พี่เน่งต้องมาลองนะเนี่ย
เป็นตะกินแล้วเป็นตะวันเลย
ส้มตำสีชมพูไหมนะ
พี่เหน่งเป็นไง
น่าจะไม่เผ็ดนะครับร้านนี้น่าจะไม่เผ็ด
อ๋อ ไม่สีแดง แต่เป็นสีชมพู
สีแชมพูเลยพี่น้อง
ครับอัปเดตล่าสุดนะครับผม
ไม่ห่าง
เป็นยาน มีแตนมีตอนะ
พี่แตน ก็เราได้โต๊ะนะคะโต๊ะวาง ของไหว้ด้วยนะคะแล้วก็ศาลตายายด้วย
ขาน้ำบอก ขาเข้าไปน้ำบอก
เอาไปนั่งตัวจะบอกขาไปจะไปยังไงบ้าง
ยกมาไหน
ห้างยังไงอ่ะ
หางนกหางนก
ไม่ค่อย
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาตัวสูงก็ใช่ป่ะ
ไม่ใช่แต่ว่าต้อง
แต่ว่า
อ๋อเอาออก
บัง
ก็บาง นี่ก็จะ เฉลียงออกมา แต่คนจะมีวิธีการยกอยู่เนาะ
ขาเบิ้งเพิ่น
เออถามเบิ้งเพิ่นกัน
เอาเพิ่นกัน
เอาอาตี
เดี๋ยวมันสีปั้ว <laughs> ล้อเองป่ะครับเนี่ย
โอ้สั่งจาก
อ๋อสั่งมา
อ๋อ
เอาไว้
เอาวาง
เอาวางอยู่นั่นเลย
สั่งจากพังโคนนะครับ
ที่ยกอันนี้ออก
เอาเหนียวมา
เออเราต้องขยับอันนี้ฝากอันนี้วางเลยยืนเราขยับขาออกมานะ เนี่ยไหนยกเดียววะ
อันนี้ ที่นี่เขาเกิดขยับนี่ออก
เอาข้างบนเนาะ โอ้หนัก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 
หนักนะ
ครับ
แม่นบอก
อ๋อ
กระดึบกระดึบเอา ต้องจับหน่อยนึง
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เดี๋ยวก็จับทิ้งไว้ เจ้ากระดึบ จับอันนี้ไว้
ออกไม่ออกออกก็ต้อง
อืม
พ่อ จำได้
ไม่ใช่ เอาขึ้นไหมบอก
ต้องยกข้างในออก
อันนี้เป็นส่วนประกอบนะครับ
ขยับขามาแล้วมัน
จับขาเด้อ
เป็นรูปสิงห์นะครับ
ระวังระวังตัวนี้เด้อ
ได้ป่ะ
ระวังหยอดระวังหยอด
เด้อระวังเด้อ อ่ะพี่จะบอกไงกับเรื่องมัน เป็นใส่เลยอ่ะ จะใส่
เอามาชิดในแล้วกันนะเอาเพื่อนนะ
โอ้ให้คนที่จับห้างเลย
ไปแล้วไปแล้ว เพิ่นไปแล้ว
เอานี้ไปข้างนี้ ระวังระวัง
นี่บอกวางไว้เท่านี้บอกวันนี้
ชิดเลยครับ
ขึ้นมาทำกัน
เรื่องเหรอ
ระวังระวัง
เดี๋ยวข้านี่